แซ่บๆ นำกันพ่อน้องออม สู่หม่องสู่บ่อน ต่างประเทศในประเทศ เอา คำใหญ่ๆ ซดเบิ่งซะก่อน นำ มาแล้วมีแซ่บ ขมนำ หวัดก็บ่ทันเซาดีพี่น้องเอ้ย ถ้าให้มันเซาบ่ได้กินดอกซั่นดอก นำโลด ตับขมๆ ตับหวานขมๆ อีกคือเก่า เอา ใส่ข้าวคั่วลงไปซะก่อน ใส่ข้าวคั่วลงไป แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยพริกป่น อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาดพริกนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน น้ำปลาใส่จักหน่อย พ่อน้องออมบอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดีกับเพี้ยกับเลียดพ่อน้องออมแช่ไว้แล้ว ขมอำลำแล้ว ตามด้วยแป้งนัวหน่อยหนึ่ง เอา มื้อนี้บ่ใส่หลายมื้อนี้ ไข้ก็บ่ทันเซาพี่น้อง บ่ทันเซาดี เอา เซาบ่เซาก็กินคือเก่าล่ะ หอม หอมรวมใส่ลงไปเลย ก้อยตับหวานแซ่บๆ เหมือนกันพ่อน้องออม สู่หม่องสู่บ่อน ต่างประเทศในประเทศ มือไก่เลยพี่น้อง โฟกัสบ่ พุ้นน่ะ สุดยอด เอา มาชิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ตักใส่จานทุกคน นี่ เอาละ ไป ชิมเบิ่งกันพ่อน้องออม เอา พริกกระเทียมพี่น้องเนี่ย ไป แซ่บๆ นำกันพ่อน้องออม ชิมเบิ่ง สวัสดีครับ มาพี่น้องมา ชิมเบิ่งบัดนี้ นี่ พ่อน้องออมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อยตับหวานแซ่บๆ นำกันพ่อน้องออม สู่หม่องสู่บ่อน ต่างประเทศในประเทศ เอา คำใหญ่ๆ ซดเบิ่งซะก่อน นำ มาแล้วมีแซ่บ ขมนำ หวัดก็บ่ทันเซาดีพี่น้องเอ้ย ถ้าให้มันเซาบ่ได้กินดอกซั่นดอก นำโลด แซ่บ ผู้เดียวเด้อ นำ แซ่บ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ฉันมาก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ ช่องซิมเบิงแฟนเพจ กับช่องอร่อยแซ่บนัว EP หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ